โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Marvel duel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น deck Narlock เป็น deck ที่แบบเก่งมากนะครับสำหรับผม คิดว่ามันเป็นแบบ deck แบบขั้นสูงเลยล่ะ อ่าผมขอซื้อสองตัวนี้ก็แล้วกัน เพราะไอ้ขวานนี่มันใช้ไม่ได้นะ ไม่มีตัวโจมตีอ้าวผมไม่ใช้ดีกว่าขวาน โอเคครับ จบ turn อ่าพูดต่อครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่า deck ragnarok น่ากลัวยังไง เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะ มันมีตัวหนึ่งที่แบบเก่งอยู่นะ มันคือตัวอะไรที่เจาะเกาะเนี่ยเดี๋ยวผมหาให้ดู ผมเคยโดนแล้วเมื่อกี้ตามเมื่อกี้เลย เป็น deck ที่แบบแนวออกแนวโกงๆไอ้ไอ้ เฮล่าเนี่ย อ่ะลืม ปึ๊บ โอ้โห ลบสองอีกครั้ง โอ้โห ไม่บวกครับ อันนี้ซื้อเก็บไว้ครับผม ใช้ใช้ไม่ได้ไม่มีตัวละครดาร์กตาตี้อะไรไม่รู้ โอเคครับ จบ turn ไปครับต้นเกมก็ทรงๆไปก่อน อื้อหือ แตกไป โอ้โห ตัวนี้มันระเบิดครับ แตกสองเลยเรา แต่ไม่เป็นไรเรายังชนะอยู่ ถ้าเราได้ที่หนึ่ง ก็คือแบบแรงขึ้นเยอะมากเลยครับสำหรับเกมนี้ ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซื้อนี้ให้ดู อันนี้เราไม่เล่นนะ หมุนไปครับ อ้าว ลงไปก่อน เดี๋ยวอันนี้ซื้อมา ซื้อดีไหมวะ อันนี้เก้าเลยนะ นี่เท่าไหร่ ซื้อมาสู้ก่อนครับ มา นี่เก็บไว้อัพเป็นสี่ อะไรไม่รู้ เป็นสี่ เป็นสี่ดาว เออ พูดผิดได้ปั๊บ ไม่ทัน โอ้โห ไอ้พวกนี้ดูนานาครับ แต่ไม่ขนามือเรา ตายไป ฉีด ตัวนี้ทำอะไรได้ปะ ดูตัวมีแต่การสนับสนุนครับ เธอนี้น่าจะแพ้ เอออย่างน้อยขอให้อีกใบหนึ่งลดไปอีกใบหนึ่ง เออลดไปอีกสองใบ เหลือสามใบก็พอแล้ว เก็บคะแนนไว้ให้ผมหน่อย เดี๋ยวดูกันท้ายเกม อืม อันภาพลวงตาดีกว่า เออตัวนี้แหละมาแล้วครับ บอกเลย สุดจัด เอาตัวนี้ ออกไป ตัวนี้มา ตัวนี้ลงไป ไอ้ critical เนี่ยเอาออกมา ไอ้โค้ดนี้ออกไป ตัวนี้ลงไป ปั๊บ บอกเลยโคตรแรงไอ้ตัวนี้ หมุนหนึ่งครั้งครับ ragnarok ไหม ragnarok ไหมวะ เอาดีไหมวะ เอามา ใส่แทนตัวไหนวะ เนี่ย ตีบาทเก็บไว้นะ ปั๊บ โอเคครับ จบ turn ครับต้องคิดอะไรมากลงลงไป ผมบอกเลยตัวนี้มันแรง ดูครับ ปัง ด้านขวาแม่งลบไปเป็นแถบนะ ตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะตัวนี้มันชื่ออะไรจอมทำลายล้างนะ สมชื่อจริงๆ ไอ้พวกที่เอาการ์ด ป้องกันไว้ตรงกลางเนี่ยมันเจ็บเป็นแถบครับตัวนี้ มันเจาะเกาะไง เจาะเกาะแล้วมันติด damage เป็นแถบเลย ตูม โอ้เหลือห้าใบ จบเลยไหมคนนี้จบเลยไหม เรียบร้อยครับคนนี้ จบเลย ตุบตุบตุบ โอเคครับ บอกแล้วถ้าได้ตัวนี้มาก็เริ่มเก่งละ ragnarok เออ หมุนก่อน ได้แต่นี่ หมุนอีกครั้งครับ เคอะไรวะ อัพเวลไปครับ เราต้องการเวลนำๆหน่อย ไอ้ไอ้นี่ทำไม่ได้แล้วก็ซื้อมาเก็บไว้เก็บไว้สีดาวครับ เพื่อถ้าได้สีดาวปุ๊บจะได้ตัว เอ่อ อัพใส่นี้ เจอกับที่หนึ่งเราต้องจัดให้มันหนักๆหน่อย เจอกับที่หนึ่งใช่ไหม เจออะไรแอดการ์เดียนนะ โอเคครับ จัดให้เต็มระบบเลย <laughs> จัดให้เต็มระบบหน่อย โอเค มาดี ก็มาดีครับ เขาก็น่า อันนี้เรามีสองตัวนะ เก็บไว้สีดาวเราจะได้ตัวที่พิเศษ อ้าว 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 ทำไมผมโดน เอ้า ทำไมมันข้ามอ่ะ โอ้ ข้ามอย่างนี้ก็จบไปครับ โอ้ เล่นแบบข้ามตัวในไป ดาเมจไม่ลงเลย โอ้ ชิบหายละ โอ้ ดูดิครับ โอ้ ว่าจะให้ตัวแรกจอมทำลายล้างเปิดซะหน่อย หืม ก๊อปปี้มา แต่ก็ยังไม่รอดอยู่ดี อือหือ ก๊อปปี้มา ก็ยังไม่รอดอยู่ดี โอ้โห เจ็บครับ เกือบครับ ไอ้ที่หนึ่งแม่งเกาะ มีแต่ตัวเกาะครับ โอ้โห โอ้โห มาครับ นี่อะไรครับ สงครามกาแล็กซี่ โอเคครับ ลงไปครับ ครบสี่ดาวแล้วครับ ได้อะไรครับ ดูครับ ปุ๊บ โอ้โห สังหารคู่แข่งที่เมือง โอ้ ตัวนี้ก็น่าโหดนะ ลองดูครับ ปุ๊บ ไม่เคยใช้ครับตัวนี้ ไม่เคยใช้นะ มันจะโกงไหม เป็นการ์ดที่ได้มาจากอันนี้แหละ จัดให้มันเต็มระบบหน่อย อัพเวลไว้ครับ เราต้องการเวล สูงๆนะ เพื่อไป ragnarok นะ เพื่อต้องการการ์ดที่ดี มา โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ เรียบร้อยครับ ต่ำกว่าสิบครับ เรียบร้อยครับ โดนฉีดไปครับ อือหือ ไอรอนแมนแม่งกด โหดจัด โอ้โห มึงก๊อปมา โอ้โห ก๊อปมาอย่างนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สัตว์ไม่ก๊อปมา โอ้สวยแล้ว ที่จอบทำลายล้างไม่ก๊อปมาครับ โอ้โห คนโกง ตัวเองครับ โอ้โห จอมทำลายล้างครับผม โอ้โห ไม่ไหวครับ โอ้บวกพลังอีก โอ้โห อะไรครับเนี่ย อ้าว แต่ยังไงเราก็ มีเหมือนกัน โอ้โห บอกเลยครับ เป็นเด็กที่แบบน่ากลัวนะครับ โอ้โห โอ้โห ได้นี่มาอีก โอ้โห อันนี้มันก็โคตรน่ากลัวนะ อันนี้อะไร ไม่เอาครับ ผมไม่ชอบเสี่ยงดวง โอ้โห เอาเลยไหม สไปเดอร์ จัดให้มันหน่อยครับ ป๊อป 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 มันต้องอย่างนี้ครับ จบเกมเลยครับ เป็นการกดดันฝ่ายตรงข้าม ให้แบบเวลาเร็วขึ้นครับ โอเคครับ มาดูกันว่า ช็อตนี้จะเป็นยังไงครับ จับตาดูดีนะครับทุกคน สไปเดอร์ต้องหายไปครับ ไอ้แมงมุม โอ้โห โดนเผา deck Guardian แม่งโคตรน่ากลัวนะ บอกเลยดูครับ ดู พลังมาครับ ตอนแรกครับ ฉีดไว้ก่อนครับ ไอรอนแมน แล้วก็บวกพลังให้ตัวนี้ แล้วก็ลบแปด เราฝั่งเขาก็ต้องลบแปดครับ แล้วก็ลบสิบห้าไปครับ ลบสิบห้าให้หมดครับ จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห แตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาสร้างซิมบิโอตออกมา จังหวะนี้เราเหลือแค่สองใบ ใครจะอยู่ใครจะไปเราสร้างออกมาอีกครับ ปึ๊บ ผับซิมบิโอตบอกเลยถ้าแตกสองตัวครับ จังหวะนี้ โอ้โห ผมโดนยิงไปสิบหกนัด โอ้โห เขา โอ้โห เรียบร้อยครับ ผมนี่เรียบร้อยครับผม โอ้โห แต่ถ้าผมเลือดเยอะกว่านี้ผมน่าจะ สู้โต้กลับได้อยู่นะ โอ้ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับ deck Ragnarok เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาจัดเอาที่หนึ่งให้ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เราแค่พลาดพลาดจังหวะไม่ดีเฉยๆนะ สำหรับตาหน้าก็เดี๋ยวจัดมาเต็มระบบเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ